คนถามมาว่าค่ายใหม่แบมเป็นไงบ้าง confidential นิดนึงเนอะ
อันนี้นะแม่ยังไม่รู้รายละเอียดค่ายแม่รู้แต่ว่าแบมบอกว่า CEO หล่อมา
เดี๋ยว
ก ใช่เพราะฉะนั้นแม่ก็เลยยังไม่ได้สนใจรายละเอียดอื่นคือแม่คอย CEO คนเดียว
น้องแบมจะกลับไทยเมื่อไหร่คะ
จริงๆอ่ะหนึ่งในการทำสวนของแม่เนี่ยก็เพื่อเขากลับมาเนี่ยแหละเพราะที่แรกบอกว่ากุมภาปลายกุมภาน่าจะได้มาโอ้โหแม่ก็รีบสิคะปูพื้นทำสวนใหม่เพราะมันบ่นเรื่องหมาขุดสวน <laughs> อะไรอย่างเงี้ยเสร็จแล้วก็โควิดรอบสองไงก็เลยเลื่อนไปอีกอ่ะ ตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่า ใช่เขาบอกให้รอเซอร์ไพรส์ทุกๆคนก็ช่วยเขาเซอร์ไพรส์หน่อยแล้วกันเนาะ
รอเซอร์ไพรส์
สายค่ะแล้วเช้าโทรกลับมา โทรมาทำไมตอนนี้ใครจะกล้าคือไม่กล้าพูดถึงไงกลัว
กลัว
ใช่